ครับอันนี้คือเมนูตั๊กแตน เมนูตั๊กแตนมื้อนี้ครับ แกงใส่หน่อไม้ส้มครับ จะมี หน่อไม้ส้ม แล้วก็พริกครับ กับผงนัวกับน้ำปลา แล้วก็มีตั๊กแตนฮ้อน ลวกน้ำร้อนล้างน้ำเย็นเด็ดปีกเด็ดขาครับ ใส่ผักกะแยงเข้าไป ส่ำนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ หน่อไม้ส้มก็หน่อไม้ส้ม เฮ็ดใหม่ๆครับมันจั่งแซ่บ หน่อไม้ส้มหน่อไม้กิมซุงครับ จะอ่อน มันคือหอมแท้ เราก็เอาใส่ครับ ใส่ผักกะแยงครับ สุดยอดครับ มันสิคือ ขั่วต่อนี่พี่น้อง ครับฝาหม้ออบไว้จักหน่อย นี่คือใช้ชีวิตโดยที่เราบ่ต้องมีตรงต้นทุน ผักกะแยงก็ปลูกเอาพี่น้อง กินอยู่ทั้งปีครับผักกะแยง นี่กินอยู่ทั้งปีครับลางเทื่อก็ แกงใส่บอนลางเทื่อก็แกงใส่หน่อไม้ครับ อยู่กับแหล่งอาหารครับ มาอยู่บ้านเราสุดแสนจะสะดวกสบายครับ บ่ได้ซื้อครับพี่น้องแทบจะบ่ได้เห็นกันกับเงินเลยครับแต่ละมื้อ ถ้าบ่ไปขายตั๊กแตนครับถ้าขายตั๊กแตนก็ได้จับได้บายกันอยู่ครับเงินทองก็ได้ นี่แหละครับเมนูตั๊กแตนก็ได้ครับ ส่ำนี้ก็สุกแล้วพี่น้อง ส่ำนี้ก็ถือว่าเสร็จสิ้น การที่ใช้ชีวิตให้มันหรูหราแบบ ง่ายๆก็คือ แกง ตั๊กแตนใส่หน่อไม้ส้มถ้วยเดียว กับข้าวเหนียวนี่ก็ หรูหราได้แล้วสำหรับคน อยากจะอยู่สมถะ แบบผมนี่ครับ สุดแสนจะ อร่อยแล้วครับ มาพี่น้อง รับประทานนำกันบาดนี้ครับ ส่ำนี้เด้อพี่น้อง